สวัสดีครับ Y Club Society วันนี้จะพาไปดูว่ามีซีรีย์วายมาใหม่นะครับที่จะออนแอร์ในเดือนตุลาคมนี้ มีเรื่องไหนบ้าง ถูกใจสายวายกันไหม ไปตามดูกันครับ ซีรีส์พี่นักเลงที่รัก My Dear Gangster Oppa ออนแอร์ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา 20 นาฬิกาทางแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นครับ เริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ 26 ตุลาคมนี้ มาจากเค้าโครงนิยายเรื่องพี่นักเลงที่รักนะครับ จากกาเกาเว็บตูน เรื่องราววุ่นๆของกายครับ เด็กหนุ่มที่เข้าสังคมไม่เก่ง และทิวคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกทั้งใบครับกายหนุ่มเนิร์ดวัยมหาวิทยาลัยนะครับ เด็กสังคมนะครับที่เข้าสังคมไม่เก่ง ที่แอบรักเพื่อนสนิทอย่างวาน แต่ก็ไม่เคยได้สารภาพรักออกไปครับ จนเขาได้บังเอิญพบกับพี่สาวใจดีในกิลด์คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ยูริครับ แต่ที่จริงแล้วเขาคือมาเฟียหนุ่มหล่อที่ชื่อว่าพี่ทิวครับ แต่เมื่อกายได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของทิว ว่าเขาเป็นมาเฟียที่มีอดีตอันลึกลับน่ากลัวครับ กายจะตัดสินใจอย่างไรระหว่างวานเพื่อนสนิทคนเดียวที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กครับ หรือว่าทิวมาเฟียหนุ่มที่กำลังตกอยู่ในอันตรายครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้ในพี่นักเลงที่รัก My Dear Gangster Oppa ครับ ออนแอร์ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลา 20 นาฬิกาเริ่ม 26 ตุลาคมนี้ครับ ดูทางแอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับ นำแสดงโดย มีน นิชคุณ ขจรบริรักษ์ ปิง กฤตนัน อัญชนานันท์ครับ
ผมชื่อกาย แต่ผมเป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งเลย ชีวิตของผมอาจจะอยู่แต่ในโลกออนไลน์
กาย idealize แล้วยูริอะ
พี่ยูริ
สิ่งสำคัญก็คือพี่ได้ทำสิ่งที่อยากทำกับกายก็พอแล้ว
พี่ทิวใจดีมากเลยครับ
ถ้าคิดจะทำอะไรชั่วๆนี่อย่าเลยนะ
พี่อะเป็นใครกันแน่
พี่ก็เป็นพี่ไง ชีวิตคนเราไม่แน่นอน
พี่จะปิดบังผมทำไม เพื่ออะไรวะ
กายก็อาจจะเจอคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับกายก็ได้
พี่จะรู้ดีมากกว่าตัวผมได้ยังไงอะ
ซีรีส์ SHADOW เงา ล่า ตาย ออนแอร์ทุกวันอังคารนะครับที่วิวแอปพลิเคชันที่เดียวครับ เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 31 ตุลาคมนี้ครับ เตรียมไขความจริงนะครับ เปิดประตูความลับที่ถูกปิดซ่อนไว้ในโรงเรียนประจำชายล้วน เมื่อเด็กนักเรียนคนหนึ่งหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาครับ และเงาลึกลับได้ปรากฏขึ้นในความฝันของเด็กนักเรียนคนใหม่ นี่คือปมอันซับซ้อนที่รอคุณออกมาเปิดเผยทุกแง่มุมความหลอน เตรียมเผชิญหน้ากับเงาครับ ปริศนาสุดอันตราย และปมการหายตัวไปของรุ่นพี่ของนักเรียนโรงเรียนเซนต์ลอเรนครับ ที่ยังไม่มีใครค้นพบ และค้นหาคำตอบของความลับอันมืดดำนี้นะครับ ชีวิตวัยรุ่นเหนือธรรมชาติที่ยิ่งดูยิ่งหยุดไม่ได้ SHADOW ครับ เงาล่าตาย รับชม 7 ตอนรวดนะครับ พร้อมกันทางวิวในวันอังคารที่ 31 ตุลาคมนี้ครับนำแสดงโดย ฟลุ้ค ณธัช สิงโต ปราชญา ปูน มิตรภักดี เฟียต พัทธดนย์
อาการเมื่อคืนก่อนเนี่ยโคตรน่าเป็นห่วงเลย
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ
แกเชื่อเรื่องโลกของวิญญาณปะ มันมีหลายๆมิติดำเนินไปพร้อมๆกัน บางคนอาจจะได้ยินเสียง บางคนอาจจะรู้สึกมากกว่านั้น
และขอย้อนพาไปดูกับมินิซีรีส์ Y Journey นะครับ Stay Lake at Local ครับ ที่โปรโมทการท่องเที่ยวกับนักแสดงหนุ่มวายที่เราคุ้นเคยกันดีกับ 6 คู่กับ 6 มินิซีรีส์ครับ ที่ออนแอร์ทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ครับ ซึ่งวันเสาร์ที่ 14 ที่ผ่านมานะครับ กับมินิซีรีส์เรื่องที่ 1 ครับ เพื่อนรักแอบรักเพื่อนนะครับนำแสดงโดยแฟรงค์ธนสลัน และหลงซื่อลีครับ วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนะครับกับมินิซีรีส์ 2 เรื่องคำสารภาพครับนำแสดงโดยเนสศิรภพ เจมส์สุภามงคลครับ วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนะครับมินิซีรีส์เรื่องที่ 3 นะครับเฮียไม่ปลื้มนะครับนำแสดงโดยฟลุ้ค ณธัช ยูโดธรรมทัศน์ส่วนวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคมนะครับมินิซีรีส์เรื่องที่ 4 ครับคู่กัดออกทริปนะครับนำแสดงโดยแม็กกรทัศน์ นัทณัฐสิทธิ์ วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมนะครับมินิซีรีส์เรื่องที่ 5 ครับ สมมุติว่าเป็นแฟนนะครับนำแสดงโดยมอสพานุเดช แบงค์มนดบครับ วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนะครับมินิซีรีส์เรื่องที่ 6 ครับ ตามหาความทรงจำนะครับนำแสดงโดยยุ่นพุษณุ ดิวนิติกรครับ ยังไงก็ฝากติดตามทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ เวลา 17 นาฬิกานะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน AIS Play หรือทาง YouTube AIS YouTube Channel ของ Amazing Thailand ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่ม Y คนไหน หรือซีรีส์ Y เรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ